ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ กรีดกาบยอดนะฮะ เพื่อเปิด เปิดปากยอดตัวนี้ ครับ ให้ยอดมะพร้าวเนี่ย มันเจริญเติบโตงอกงามขึ้นมา ไม่งั้นถ้าเผื่อเราไม่กรีดเนี่ย ตรงนี้นะฮะ เราไม่กรีดตรงนี้ โอกาสที่มันเจริญงอกงามเนี่ย มันมีแต่มันช้า ไม่เหมือนเรากรีดเราช่วยนำทางมานะฮะ ทีนี้เรามาดูวิธีกรีดกันว่าเราจะกรีดยังไง สมมุติว่ากาบมันอยู่อย่างนี้นะฮะ กาบยอดเนี่ย กาบยอดอยู่อย่างนี้นะ เวลาเรากรีดเราต้องกรีดตรงกลางนี้นะ อย่าไปกรีดริม อย่าไปกรีดริมนะ อย่าไปกรีดริมแล้วก็มาดึงมาอะไรเงี้ย นะ มันจะไม่ได้นะ มันจะไม่สวยงามบางทีถ้าเผื่อกรีดแล้วมือเรา มือเราแข็งไปหรือว่าทำแรงไปมันอาจจะ ยอดมันอาจจะหักได้ อย่างที่ผมทำเนี่ย ผมจะค่อยทำและมีดที่ใช้ทำก็ เป็นมีดอะไรก็ได้ที่เป็นที่มันคมเอาให้มันคมมีดอะไรก็ได้เอางี้ดีกว่าให้มันคมอย่างผมเนี่ยผมใช้คัตเตอร์เนี่ยนะคัตเตอร์ คมสังเกตไหมว่ามันคม นี่ผมกรีดตรงนี้ นะวิธีเรากรีดเรากรีดตรงนี้ก่อนเลย กรีดกาบยอดเพื่อเปิดเปิดยอดเนี่ยตรงกลางนี้นะเนี่ย นี่เรากรีดเลย กรีดปื๊ดลงมาเลย แค่นี้นะ นะเนี่ยกรีดอย่างเงี้ยกรีดอย่างนี้ก่อน แล้วมะพร้าวบอนไซแล้วจะออกมาสวยงามนะ และมันก็ไม่เป็นอันตรายกับยอดมันด้วยนะทำอย่างเงี้ย เนี่ยเราเปิดนี้ก่อนเนี่ย เนี่ยเนี่ย เสร็จแล้วเราค่อยมากรีดอย่างนี้นะฮะทีนี้ กรีดแบ่งนี้ เนี่ยกรีดไปเรื่อย แต่ปัญหามันมีต้องคม เราก็กรีดไปเรื่อยๆนะฮะ กรีดแล้ว เปิดออกมาเรื่อยๆนี่ก็เหมือนกัน เปิดมาเงี้ย เนี่ย นี่นะเปิดเงี้ยนะ นี่ก็เหมือนกัน แล้วก็มากรีดตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับเปิดอย่างเงี้ย นี่นะ ก็อยู่ประมาณนี้นะแต่ตรงนี้เราต้องดึง ดึงลงมาฉีกลงมานะฉีกลงมาให้ลงมาลึกๆนะลึกๆหน่อย เอาให้พอดี อย่าลึกมากเอาให้พอดี ถ้าลึกมากเดี๋ยวมันมันจะไป กระทบกับยอดนะฮะยอดอ่อน เนี่ยที่จะทำให้มันหักได้ ก็ไม่ต้องเยอะมากก็อยู่ประมาณเนี้ย เนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยนะ ครับแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนหมดนะเนี่ยตอนนี้หมดแล้วนะเนี่ย นี่จะเหลือเป็นใบแล้วนะ ใบละยอดนี่เริ่มแทงออกมาแล้ว นะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ แล้วมาคอยติดตามกันอีกทีว่าเป็นยังไงนะ ความคืบหน้ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึง น่าอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งนะประมาณนี้ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะครับสวัสดีครับ